ระวังหนีบมือกินดีๆล็อกก่อนด้วยล็อกก่อน
อุ้ยอย่าบอกลอกก่อน
เก่ง
สวัสดีเด้อครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้องทุจ้าป้าป้าน้านาก่อน สวัสดีจ้าสวัสดี มึงแม่พับเป่าลูกโป่งมึงแม่เป่าลูกโป่งให้ เป่าลูกโป่งให้
เอา มาเล่นกับนี่ตอนเช้า แม่มาจาก ตลาดจะไปตลาดบ่เฮ้ย
ไปเอาปลาแดกเพิ่นบ่อยู่ก็เลยสิให้เจ้าไปเอา
เพิ่นไปใส่
เราบิน เราบ่มาตลาด
อ๋อ เจ้าโทรไปหาแล้วเหรอบ่
แม่นเราเพิ่งมาค่ะ
ไปเอาอยู่บ้านเราก็ได้
บ่อย
ผู้ใดสนใจปลาแดกสามารถสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อปลาร้าโตเด้อครับไว้ใส่แกงใส่ออม ใส่ตำบักหุ่ง เอา
ปลาแดกปลาขาวด้วยจ้ะพี่น้อง
ปลาแดกปลาขาว แดกตวงปลาแดกตวงปลาแดกอิหยังก็เขาเอิ้น
ปลาแดกโหนงก็มีปลาแดกบ่โหนงก็มีจ้ะผู้ใดอยากได้ปลาแดกแบบใดก็สั่งเข้ามาได้แบบโหนงก็มีแบบบ่โหนงก็มีจ้ะ
ครับ ไปแล้ว
แม่จ๋าหอมหน่อยตื่นขึ้นมาแม่จ๋ายังไม่ได้หอมเลยหอมหน่อยค่ะหอมหน่อย
เพิ่งตื่น แม่เพิ่นมาจากตลาดพอดีที่แรกก็เล่นน้ำตะหน่อยอ่านหนังสืออ่านหยังนี่ล่ะ
ชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลยค่ะอย่ากัดค่ะมันจะแตก
อย่ากัดมันสิแตกเด้
เดี๋ยวเราไปแปรงฟันกันนะคะจะได้กินข้าว เราไปแปรงฟันกันนะคะจะได้กินข้าวจ้าหัวตะตื่น
ว่าท่านได้ช่วยนาอยู่พี่น้อง ตื่นโดนแล้ว
บ่
อ่านหนังสือไปจบพุ่นน่ะ อ่านนิทาน
หอมหน่อยค่ะ หอมหน่อยค่ะให้แม่จ๋าหอมหน่อยค่ะหอมหน่อยหอมหน่อย โอ้ย หอมน้ำลายดิ น้ำลายมาบูดๆเนี่ยหอมเด้ มาแม่จ๋าอ่านให้ฟังมา มาให้แม่จ๋ามาลูกมา
ลื้ อเอากล้อง มาเทตอนไหนเก็บ3รอบแล้วพี่น้อง
มาให้แม่จ๋ามา ว่ากระยองยองเฮ้ยคนผู้ให้ มาแม่จ๋าต่อให้เบิ่งมาลูกมา หัวอิหยังคือเป็นจังซั่น เป็นสังกะตังเพิ่นในสาทุมือเนี่ยพี่น้องคันบ่สาก็สิเป็นจังซี่พี่น้อง มันพันกันไหม แต่ว่า คันใครลางคนคันหวีก็หวีได้อยู่ละวะแต่ว่าเพียแห่งบ่มักเพียมักให้มันสะอาดสะอาด
ครับผม
ผู้ใดดมหัวลูกเขาแล้วก็สิได้มีกลิ่นหอมเด้อพี่น้อง บ่แม่นดมแล้วมีแต่กลิ่นคราบนมกลิ่น เหม็นกุย
นี่ไปดมแล้ว
เนาะ <laughs> ดมไปได้กลิ่นแชมพูก็ยัง
เพราะว่าบ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส
มีแต่พวกป้า
มีแต่พวกพี่น้อง
อืม
มีแต่แม่บีเพิ่นล่ะเหม็นปานใดก็ดมแม่บีเพิ่น
ถ้าไป ไปเล่นน้ำเยื่อแค่นั้นไปเล่นน้ำปูน้ำยาแค่นั้นแหละครับ
บ่ได้ให้ไปเล่นนำไผเด้พี่น้อง ช่วงนี้มันโรคระบาดมันหลายบ่กล้าให้ผู้ใดจับดอกนี่ ไม่ไม่ ไม่ไม่
อืม ครับ
อุ้ย
แม่ได้ปลาอะไรมา
แม่ได้ปลาช่อน ตัวสำนี้แล้วก็โอ้ย
หมื่น
พ่อตัวสำนี้ละ
จับได้ ปลาบืนบ่
แม่ นอนเฮ็ดไอ้ลึงอยู่
ปลาตัวใหญ่ปานนั้น
อืม
เดี๋ยวออกไปเมืองครับ
ไปเบิ่งเที่ยว
มื้อวานตาหน่อยก็ได้ปลาดุก ได้ปลาดุกตัวใหญ่เติบอยู่ในซ้ำขานี่แหละเนาะแม่
เพิ่นคิดแต่ว่ามันสิบ่ไปแต่หน่อยเราคิดว่าแต่มันสิบ่ไปนะเพิ่นเอาฝาหม้อปิดไว้ซื่อๆเพิ่นบ่เอาหยังทับ
เออ ขังที่คุ บ่ได้เอาหยังทับครับ ตื่นยามมื้อเช้าแพ้ว่าสิ ถามหา ปลาดุกปลาดุกได้ละเฒ่าว่าซั่นเจ้าขังไว้ไสว่าซั่น
ว่าสิไปเบิ่ง
ว่าสิไปเมือง
ว้า
คัน ข่อยขังไว้ในคุอันนี้เห็นจะฝาหม้อเปิดบ่เฮ้ย
แม่น
คุจนแตกมันเต้นมันดีดออกแหม แต่ว่าแพรว่าได้ปลาคอมาออกไปช่วง เช้าๆคุณบ่ทันเที่ยวทาง
อืม
ปลาปืนขึ้นจะย่ำมื้อแลง
คนบ่ทันได้เที่ยว
เดี๋ยวไปเมืองกัน
บืนยามมื้อเช้านี่แหละ
ปืนยามมื้อเช้านี่บ่
บืนช่วงฝนตก
อยู่บ้านแต่หน่อยน่ะลางเที่ยก็บืนขึ้นมาเด้
แม่นปลามันบืนพี่น้องคันฝนตกเช้าใหม่ๆเนี่ย
บ่ฝนมันตกเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ
น้ำมันล้นแล้วมันก็บืน
เออน้ำมันล้นแหมพี่น้อง
แฮ่ ฉันจะกินตับเธอแล้วนะ
อืม
แฮ่ เธอจะเล่นกับฉันไหม เธอไม่ต้องมาหอมฉันเลยจ๋า
ยัง ไปล้างหน้าไปลูกไป
ปะแปรงฟันปะลูกปะกินข้าวเนาะลูกเนาะปะ มันสวยแล้วปะ7 โมงแล้วปะ
ไป7 โมงแล้วบ่
เมียน
อุ้ยตาย ไป นี่พี่น้อง โอ
ปล่อยอี้กดิ
เห็นบ่ พูดน่ะ เหลียวบ่เห็นว่ะ เจ้าคือใส่น้ำมันหลายแท้มันก็สิโดดออกตัว
แล้วข้อยเห็นน้ำมันอยู่ในนี่ข้อยก็เทลงเลย
ต้มยำพอดีพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อวานแต่ได้ปลาดุก นี่ขึ้นมานี่ เอาถุงอีหยัง เอาไว้มันหล่น ได้ปลาดุกขึ้นมาจากนี่ครับผม ขึ้นมาจากร่องน้ำ เลื่อยลงมา บ่ทันล้างถ้วย ไก่บ่ตอด เลื่อยขึ้นมานี่ จากนี่ล่ะ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม เลื่อยขึ้นมาหาไฟอยู่นี่ ตัดหญ้า บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ตัดหญ้าให้งัวให้ควาย นี่ไปช่วยนาไป ช่วยนาเด้อ กินนี่ยัง <laughs> ขี้ฮ้อนแล้วนี่นี่ เล่นคราวเดียวก็ฮ้อน ไปก่อนพี่น้อง
จ้า
ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม สวัสดีครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เพิ่งมึงพอต่อเพิ่นตัดเนี่ย สวัสดีครับ